เอ็นดูโมเมนต์ สายฟ้า-พายุ สายตาที่มองน้องเกล พี่ชายที่แสนอบอุ่น
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
เอ็นดูโมเมนต์ สายฟ้า-พายุ สายตาที่มองน้องเกล พี่ชายที่แสนอบอุ่น เติบโตมาอย่างดีจริงๆสำหรับลูกๆของ ชมพู่อารยา กับพ่อน็อต วิศรุต ทั้งพี่ๆ สายฟ้า-พายุ และน้องเกลก็ยกให้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวดารา ที่ดูน่ารักอบอุ่นมากๆ และน้องเกล สาวแสบตัวน้อย ที่ได้รับความทะเล้นน่ารัก มาจากพี่ๆเยอะเลย รวมถึงพี่ๆ สายฟ้า-พายุ ก็มีโมเมนต์พี่ชาย สายละมุน นอกจากจะช่วยแม่ชมพู่พ่อน็อต เลี้ยงน้องและเป็นเพื่อนเล่นกับน้องสาวแล้ว ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ให้เห็นด้วย อย่างวันที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ จากสายตาที่ สายฟ้า-พายุ พี่ชายที่มองน้องเกล ด้วยความเอ็นดู ที่เห็นน้องสาวก้มหัว ตอนพระพรมน้ำมนต์ให้ พี่ๆก็ยิ้มกันใหญ่เลย เรียกว่าเห็นช็อตโมเมนต์นี้ เป็นต้องเอ็นดูพี่ชายกับน้องสาวมากๆ คอมเมนต์ก็เลยเยอะเลย เช่น เป็นภาพที่ประทับใจที่สุด พี่ๆส่งสายตามองน้องเกล เอ็นดูพี่ชาย จังค่ะ เฮียต้องห่วงน้องแน่ๆ ใครมาจีบผ่านสองเฮียไปก่อน น้องน่ารักของพี่ๆ น่ารักค่ะ อายุแค่นี้ พี่ชายส่งสายตาเอ็นดู น้องสาว อบอุ่นในใจ ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด รักเลย สายตาพี่ๆแลดูอบอุ่น เอ็นดูจังเลยพี่ชายที่แสนดี น้องรักของพี่ๆ มีความสุขยิ้มตามไปด้วยเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ